เอาละครับคลิปนี้จะพามาจัดราก ในดินเลยทีนี้นะครับต้นนี้ก็สวยอยู่นะ นะรากสวยอยู่แต่สวยเกินนะฮะเขาเรียกว่าเรียงเกินไป ถ้าท่านเลี้ยงโมกหนูลานะครับผมแนะนำว่าให้ท่านตัดแต่ง นะฮะตัดแต่งกิ่งที่อยู่ด้านในนะฮะกิ่งที่ ไม่ใช่กิ่งกระโดงไม่ใช่กิ่งที่เป็นกิ่งหลัก นะครับพยายามเอาออก นะครับไม้จะได้เจริญเติบโต เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยมันไปเป็นกิ่งหลักกิ่งที่ย่อยเนี่ย แล้วดูแล้วไม่โตนะ เขาก็อยากจะทิ้งกิ่งอยู่ เราช่วยเขาตัดออกตัดแต่งครับ เอาละครับมาดูกันต่อ ผมก็จัดรากเป็นสองสองวันนะครับวันแรกจัดข้างนี้ มันไม่เสร็จ ทีนี้จะมาจัดข้างนี้ ข้างนี้จัดไว้แล้วนะครับ มันเป็นรากเรียง อืมนะมัน มันก็เรียงเกินไป นะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะยังไม่ได้จัดนะครับเดี๋ยวมาจัดเลย นะ เดี๋ยวผมเขี่ยรากก่อน จัดจะยากนิดหนึ่งตรงที่มัน เราไม่ได้ดูแลสม่ำเสมอครับ จะให้เหลือสองเส้นนี้ที่เหลือจะต้อง ดูปลายมันอย่างเงี้ยครับเนี่ย ใจเย็นจริงๆครับ อันนี้โผล่มา ลากมุดออกมาต้องตัดนะครับ มันจะมาสร้างปัญหาทีหลัง อันนี้ต่ำ รากนี้ต่ำต้องหนุนขึ้น นะครับ โอ้ฝั่งนี้จะมีปัญหานิดหนึ่งตรงที่ รากมันไม่เด่น อันนี้ราก มุดเอาออก จะเอาเส้นบนลงเลย กดเอาครับกดลงเนี้ย นะมีรากมุด เอาออกเลย นะครับ มีกะลาหนุนอยู่ครับ รากมุดต้องเอาออกอย่างเดียว ตรงนี้ เหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้าน เพียงแต่ผมก็ดู วิธีการทำให้ทุกท่านได้ชมกันเท่านั้นเอง นะครับเนี่ยรากมันไขว้กัน อืม อันนี้จะหนุนสูงครับ มันต่ำ ฝั่งนี้สวยแล้วฝั่งนี้ รากนี้ต่ำไป แสดงว่ารากตรงนี้ถูก ตัดไปครั้งแรกแล้วก็พอ มันต่ำมันจมไปครับ เดี๋ยวหาหินหนุนก่อน หินเอามาเปล่า นะครับ หาอะไรหนุนขึ้นให้ได้ครับเนี่ย นะครับ มันต่ำก็เอาหนุน มันสูงก็กดลง นะครับ อืม ลากมุดเอาออก โอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยววันหน้ารอให้เขาสูง นะครับดูรากมุดเส้นนี้ดิ พอดีทดปลายรากไว้เนี่ยนะฮะมันก็จะแตกออกมาเยอะเลย เพราะนั้นพอแตกเยอะเราก็ต้องขัดเอาละ นะครับว่าจะเอาเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ ต้องดูให้ดี การแตกมาเป็นแขนงมันดีอยู่นะครับ ผมมองว่ามันดีอยู่นะ เนี่ยมันก็ออกมาทำให้สวย แต่ข้อสำคัญอย่าให้เยอะเกิน นะ เออข้างนี้จัดง่ายอยู่ครับมีแต่รากแขนง อันนี้มุดลงไปเอาออกแล้ว นะครับ เพราะนั้น กดลง นะครับ ไหนสูงกดลง อันไหนต่ำยกขึ้น นะครับ พยายามอย่าให้ไขว้กัน อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ เอ่อพอเราทดแล้วรากแขนงก็สวยนะผมว่าในลักษณะเนี้ย แทงไปเจอโฟมก็จะดี ไม่เจอก็ปักดินเจอโฟมอยู่ครับ นี่ครับ รากเยอะเลย เดี๋ยวค่อยตัดออกนะครับถ้ามันเกิน อืม ตัวนี้ลากมานี่ นี่แหละครับ ค่อยๆทำแบบนี้ครับ นะจัดรากก็จัดในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ให้สูงขึ้นก็หนุนแล้วนะครับ หนุนได้อีก เพียงแต่มันโตอยู่ได้แล้วครับได้แล้ว แล้วก็ปัก นี่ครับ มันสูงไป กดลง ลวดกดนี้ดีนะครับทำเป็นรูปตัวยูเนี่ย นะครับ จัดรากได้ดีเลย อือหือ กดลงครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ รู้สึกผมจะหนุนฝั่งนี้นะครับ ปรับเลย เรียบร้อยครับ ปรับองศานิดนึง รากสองข้างนี้ต่างกันข้างนี้มันเรียง แต่ถ้าจะเอาออกเอาหนีออก นะครับ นี่ออก นี่ออก นี่ออกหนึ่ง สอง สาม ถ้าเอาไว้อย่างนี้มันก็จะเรียงเป็นตะขาบแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดเอาใหม่ อันนี้ก็ให้มันเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เป็นกรณีศึกษามันต้องเอาออกแล้วนะครับ นะนี่ความชุ่มชื้นล่อรากได้ดี นะครับขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้ดี ยิ่งแช่น้ำไว้ยิ่งดีนะครับ แช่น้ำไว้สักสองคืนสามคืน นะแล้วก็นำมาใช้ ต้นไม้จะได้ไม่แพ้นะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยครับ ดินก็ดูครับถ้าย่อยสลายก็คอยเติม ผสมดินมาเติมเอา นะครับโอเคเรียบร้อยครับ นะจัดรากก็ทำแบบนี้ทุกต้นเลยครับไล่จัดไป ท่านมีกี่ต้นก็จัดไป นะครับ แบบนี้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็เอาผ้าคลุม จะเป็นใบไม้ผุก็ได้ครับเอามาคลุมเลย เวลารดน้ำมันจะไม่กระเด็นนะครับเนี่ยครับ หามาคลุมไว้ความชื้นยิ่งหน้าแล้งนี่ยิ่ง นะครับ แต่ถ้าหน้าฝนก็ยังพอทำเนา หาเศษหญ้าเศษวัสดุ หญ้าแห้งนะครับมาคลุม นะเวลารดน้ำไม่กระเด็นนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็นะครับ พาแฟนคลับทุกท่านมาสร้างงานไปด้วยกัน ท่านลองทำดูนะครับผมก็ลองดูตั้งแต่เริ่มต้นถ้าย้อนดูคลิปเก่าๆผมนะผมก็เพิ่งเริ่มเมื่อเดือนมีนา มีนาปีหกห้านะครับปีนี้หกหก นี่ยังไม่ถึงปีนะครับผมก็จัดรากไม้กลุ่มนี้ นะครับทั้งหมดเลยมาลงลงมันก็ได้ผลนะครับตอนนี้ไม้ผมก็ได้โตเท่าขวดลิโพแล้วก็มี นะมันอยู่ที่การดูแลด้วยใส่ปุ๋ยธาตุอาหารนะฮะดูแลรดน้ำ นะครับก็สามารถที่สร้างงานได้ทันครับสวทันแน่นอน นะก็เชิญชวนทุกท่านนะครับให้ซื้อกิ่งตอนจากสวนต่างๆก็ได้ หรือจะขอจากเพื่อนก็แล้วแต่ท่านนะตามอัธยาศัย นะแล้วก็นำมาปลูกมาจัดราก นะครับสร้างงานแบบนี้มันจะไม่น่าเบื่อมันจะมี ลำดับขั้นตอนมันจะมีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะสร้างงานเป็นลำดับต่อไป นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ